สิบดาบมาเลยนะคะ เสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจ ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน ทะเลาะกันนะคะ มีประเด็นในความรักความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ เขาเนี่ยอาจจะเป็นคนคิดช้าทำช้าทำอะไรช้า หรือความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ แก้ไขได้ช้า มีประเด็นแล้วก็ไม่เคลียร์นะคะ นิ่งใส่เฉยเลยนะคะ ความสัมพันธ์มันก็เลยกลายเป็นหยุดชะงัก ไม่ได้ไปต่อ ไม่ได้ดั่งใจ ทั้งๆที่ควรจะต้องพูดคุยกันมากกว่านี้นะคะ เหมือนการขาดความเข้าใจคุยกันไม่เข้าใจ หรือมาเคลียร์ใจกันช้า พอมาเคลียร์ใจกันช้าสถานการณ์มันหยุดนิ่งไปแล้วนะคะ เหตุการณ์มันก็เลยอาจจะไม่ต่อเนื่อง หรือมันอาจจะมีความรู้สึกว่า เครียดเกินไปนะคะ บางคนมีความหึงหวง มีประเด็นหึงหวง มีประเด็นความคิดมากนะคะ มีความผิดหวัง อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะคะ หรือ การกระทำก็ตามนะคะ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้ยาก มีปัญหา เคลียร์ใจกันไม่เข้าใจ พูดคุยกันไปคนละเรื่อง หรือไม่พูดคุยกันเลยก็มี